สวัสดีครับผม สวัสดีพี่สู้ผู้สุคน ตอนแอดกหิมา ตามแนวทางของเซียนกรุงเทพนะครับท่านผู้ชมลาวพัฒนาของเซียนกรุงเทพ วันจันทร์ที่6 กุมภาพันธ์ 2566เนาะพี่น้อง วันที่6 2566 วันจันทร์ที่6ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา เซียนกรุงเทพ บนวิ่งลูด 0บนวิ่งลูด0กับ1บนวิ่งลูด0กับ1จับคู่บน06 07 08 06 07 08 16 17 18 26 27 28มีเก้าคู่นะพี่น้อง บนมีเก้าคู่ ส่วนตัวเน้นบน ก็จะมี 60 70 80 16 17 18 26 27 28ส่วนตัวเน้นบน 07 06 07 08 17 18ส่วนตัวเน้นบนก็06 07 08 17 18หาคู่หาหาง ล่าง ล่างวิ่งลูด6 6กับ7ล่างวิ่งลูด6กับ7จับคู่ล่าง6 1 6 2 6 3หลัก7 7 1 7 2 7 3หลัก8 8 1 82 83 บนก็สิมีเก้าคู่ล่างกับเก้าคู่เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนตัวเน้นล่าง ล่างก็เน้น สี่คู่ ส่วนตัวเน้นล่างก็มี 62 63 72 73 สี่คู่สี่หาง เดี๋ยวแอดจับตั้งขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ มันสิเบิ่งบ่ชัด อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อแคปหน้าจอไว้ครับผมแอดขีดทวนอีกรอบครับผม ลาวพัฒนา วันจันทร์ที่6กุมภาพันธ์2566ของเซียนกรุงเทพ บนวิ่งรูด0กับ1วิ่งรูด0กับ1จับคู่ก็มี06 07 08 16 17 18 26 27 28ส่วนตัวเน้นก็หาคู่หาหาง06 07 08 16โอ้ย17 18อันนี้คือบนเน้นหาคู่พี่น้อง ล่างวิ่งรูด6กับ7 6กับ7จับคู่กับ9คู่61 62 63 71 72 73 81 82 83เป็นกันเน้นให้4คู่4หางกับ62 72 63 73เอาแคปหน้าจอด้วยครับเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับท่านผู้ชมเนาะอันนี้คือแนวทางลาวพัฒนา ตามนี้ครับผม วันจันทร์ ที่6 2 ทุ่มครึ่งคอยท่านผู้ชม สุขๆมันๆเรื่อยๆแห้งของลาวพัฒนา ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม